มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวที่อยู่ในจังหวัดพังงาเหมือนกันนะครับก็ฝั่งข่าวแล้วก็ตกตกใจนะเพราะว่ามีถาดยาเสพติดเนี่ยแต่ว่าไปเผาบ้าน
อืม
แต่ว่าคือเขาพาส่งโรงพยาบาลแล้วแหละ ทีนี้ก็นี่ออกจากโรงพยาบาลพังงาแล้วนะครับผู้ใหญ่บ้านก็นำทีมตามรวบได้ทันควันนะครับคนนี้ก็ก็มีประวัติเรื่องของการติดยาเสพติดแล้วก็มีการคลั่งอาละวาดทำลายข้าวของแล้วก็เผาบ้านอย่างที่บอกกันไปนะครับที่สำคัญนี้มีการใช้จอบหลายฟันพี่ชายของตนเองด้วยนะครับ
ค่ะ
และวันที่เก้าที่ผ่านมานะครับนายเกรียงไกรทองส้มผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบ้านบางมักตำบลกระส้มอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาได้จับกุมตัวนายสุภชัยการเร็วหรือว่านายดำอายุประมาณสี่สิบปีเศษนะครับลกบ้านเทวามีประวัติติดยาเสพติดและก็ได้คลั่งอาละวาดทำลายข้าวของในบ้านและก็เผาบ้านพร้อมกับชายจอบไปยิกฟันพี่ชายครับ
อืม
แล้วก็แถมยังไปยืนขว้างรถบนถนนเพชรเกษมด้วยนะ และเช้าวันที่เจ็ดที่ผ่านมาก็ได้ ไปจับไว้ได้แล้วก็ส่งตัวให้กับสภ.ตะกั่วทุ่งควบคุมและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งไปโรงพยาบาลพังงาก่อนเพราะว่าต้องไปรักษาอาการตามกระบวนการของผู้ติดยาเสพติดนะครับคณะเตผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาก็ได้ส่งหน่วยงานแต่ว่าเกี่ยวข้องลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือคุณแม่ของนายสุภชัยพร้อมกับวางแผนจัดการกับปัญหานี้อย่างเร่งด่วนละครับ
ค่ะล่าสุดค่ะทางสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงาก็ได้รับแจ้งว่านายสุภชัยได้หลบหนีออกจากโรงพยาบาลในชุดผู้ป่วยเลยค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ตะกัวทุงก็ได้ประสานกับฝ่ายปกครองอำเภอตะกัวทุงและนายเกรียงไกรทองสมผู้ใหญ่บ้านเนี่ยค่ะนำกำลังเข้าตรวจสอบที่บ้านแม่ของนายสุภชัยซึ่งก็พบว่านายสุภชัยได้อยู่ที่บ้านแล้วแล้วก็ทราบว่าข้อเงินแม่และพี่ชายสี่สิบบาทไปซื้อเหล้ามากินแล้วๆค่ะ
อืม ครับ
จึงได้เกลี้ยกล่อมให้กลับไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพังงาโดยทางหน่วยกู้ภัยวัดเก่าเจริญธรรมก็ได้นำส่งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมก็คือล็อบบาน
แต่ว่าก็ไป
ครับ
กินเหล้าเหมือนเดิมแล้วก็ผู้ป่วยยาเสพติดเนี่ยค่ะพอว่าได้กระตุ้นแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืมจะมีอาการเหล่านะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบทำปลือให้ให้นะดีที่สุด
ฝากครอบ ครอบครัวต้องเป็นกำลังใจให้แล้วก็เหมือนกับว่า
ครับ อืม
ทำให้เขารู้สึกว่าไม่กลับไปเสพแล้วหรือว่าไม่ไปกลับไปใช้สิ่งเสพติดอื่นๆอีก
ก็ต้องใช้ความร่วมมือของไลฟ์ไฟเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับ